ก็จะไปดูคลิปกดไลค์กด sub แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับผม ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในช่อง Mango ไทยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะเล่นเกม genericroplaygaem นะครับผม ซึ่งผมกำลังรอผู้นำอยู่นะผมถ้าผู้นำกลับมาเมื่อไหร่นะ เขาจะเจอปืนของผมนะผมปืนชั้นยอดแน่นอนนะขอยิงก่อนนะลองยิงสักนัดหน่อยนึงสักนัดหนึ่ง สารนะยิงแล้วรักษานะผมยิงผมไม่ใช่แบบคนไม่ดีนะผมยิงแล้วรักษาคือเนอะ แล้วพยายามตาม ผมว่าผมต้องรีบหนีนะครับผมรีบหนีกันเลยนะ รีบเรารีบวิ่งงั้นรีบวิ่งก่อนเดี๋ยวอาจจะตายนะไม่เป็นไรรักษาไปด้วย วิ่งไปรักษาไปก็ดีนะอ้าวเฮ้ยมีคนต้องการตรงนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวผม ผมไม่นั่งก็ได้นะ อ้าวนั่งไม่ได้ นั่งครับนั่งผมนั่งเลย เฮ้ยโอ้โห50 บาท โอ้ได้เงินนี่เหรอเนี่ยแบบเป็นเสร็จผมครับผมไม่มีภาษีด้วย ผมไม่กินผมไม่ลงภาษี แล้วของไอ้เนี่ยผมยังได้เงินแบบเน้นๆแต่ผมก็เริ่ม ครบดูก่อนนะ เอ๊ะ ไม่ขายการรักษาเลยเหรอ อ๋อมี แต่ผมต้องการขายปืนนะเพราะปืนมันได้เงินเยอะดีอ่ะผมไปยิงสักนัดหนึ่งแล้วกัน แกเอามาด้วยออกมา ฉันจะเอา ฉันจะขาย แกออกมาแกตายแน่นอน ซ้ำตายมั้งตายปะ มันจะไม่ตายนะ โอเคสรุปตาย <laughs> สรุปตายโอเคโอ้โหแล้วผมนี่สุดจัดนะผม ถ้าใครนี่ ขายปืนนะผมจะขายปืนไง ถ้าใครไม่ให้ขายปืนผมยิงทิ้งเลยฮะ แล้วผมขายปืนดับเลยฮะคนขายปืนก็ดับสวรรค์เนี่ยดับไปสวรรค์ คนที่บอกว่าอะไรอะการอาหารนะได้แน่ ยิงคนที่ปืนยิงคนที่ขายปืนเอ้ยเดี๋ยวคนนี้ขายปืนเหรอฮะ สักทีไหม ขายปืนเหรอ เฮ้ยจะขายปืนคนเดียวแกขายไม่ได้เว้ยออกไปแล้วเว้ยไม่ออกไปมันยิงนะยิงตายเหมือนคน หลังฉันเนี่ย เฮ้ยเอาเวรแล้วยามต่อยยาม เอ้ยยามจับผมไม่ได้หรอกว่ายาม เพราะผมไม่ได้ยิงเฮ้ โอเคผมชิวๆผมชิวๆเลย ขายปืนนะไม่รู้ใครซื้อปืนไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วคงไม่ใครซื้อปืนหรอกเพราะว่าคนเขาก็ซื้อปืนกันทั่วเมืองแล้วมันคงไม่มีใครอะมาซื้อหรอก เพราะเดี๋ยวคนทุกคนมีปืนกันทั่วเมืองกันเนี่ยกว่าคนมาซื้อคงนานนะแต่ผมขอกินข้าวก่อนเนี่ยผมไม่ตายเพราะไม่มีข้าวกินนะ โอ้โหข้าวก็แพงแพง9 บาท6 บาท9 บาทผมไม่ซื้อดีกว่าแพง ซื้อแค่อันเดียวพอนะ แต่ผมก็กลัวหิวอะเอาซื้อเพิ่มก็ได้กลัวหิวเดี๋ยวคือว่าตายอีกอะ ซื้อปืนตั้ง250แล้วปืนแพงนะเนี่ย ปืนห้างแพงนะผมพูดไม่ได้อยากถูกๆนะแพงนะรักษาชีวิตเป็นอย่างดีที่สุดนะ เพราะมันแพง ผมหาผู้นำอยู่ผู้นำไปไหนเนี่ย ผมไม่เห็นผู้นำเลยนะ ผู้นำเขาไปไหนอะ ผมเห็นแล้วคนในประชาชนเนี่ย ผมไม่เห็นผู้นำเลย ผมรอผู้นำแต่ผู้นำไม่มา เดี๋ยวผู้นำมาหมดเลยยิงผู้นำทิ้งเลยเพราะผมไม่ค่อยชอบค่าอาหารของเขาเท่าไหร่เพราะค่าอาหารเขา6 บาท ถ้า2 บาทได้อยู่แต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมกดยิงผิดนะ เมื่อกี้ผมถือปืนกดผิดกดยิง ยามก็ตามผมมาด้วย <laughs> อยากจัดการผม แต่ไม่ห่วงผมไม่โดนผมก็โดดก่อนนะ <laughs> ข้าวเพียบเลยอะ ผมเป็น barbarian นะเสร็จผมอะ barbarian นะ barbarian เสร็จผมถ้าผมเป็น barbarian นะเสร็จผมแน่นอน ถ้าเข้าไปได้นะ เอ๊ะรถใครเนี่ย เอาหายไปเฉยเลย ผมกลับไปที่ตรงนี้แล้วกันนะ ขึ้นไปสิน้ำท่วมไหมผมน้ำท่วมแล้วนะ ผมกลับไปที่บ้านยามมาผมบ้านรักของยามนั่นใครเนี่ย อีผมก็อยากยิงนะอยากลองยิงดูแต่ถ้าผมขึ้นมาแล้วแบบ ไปยิงผู้นำแล้วก็อาจจะยิงผมแตกก็ได้นะ อ๋อเสียดายเลยถ้าเราเข้าไปได้นะ ไปตัดต้นไม้เขาได้เข้าไปได้แล้วผมจะออกไปซื้อ ซื้อะไรซื้อขวานแล้วก็ไปตัดต้นไม้เขาต้นไม้เขาอัดต้นไม้ทำได้นะ ผมทำไม่ได้ไงถ้าทำได้นี่ผมมัน ซื้อขวานแล้วก็ขึ้นไปกระโดดเข้าไป เอาขวานตัดชึบชึบ ขโมยของเขา อีออกไปเดี๋ยวเฮ้ยลงไป ออกไป เฮ้ยเดี๋ยวเห็นแล้วแปลกๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยิงชัดเจนเลยคนนั้น โอ้ผมว่าไม่ได้แล้ว ผมว่าจะทำเขาจะแบบเรียกว่าอะไรเป็นพันธมิตรหน่อย แบบช่วยกัน สรุปว่าเขายิงคนอื่นด้วย เขายิงคนอื่นด้วยที่เขาไม่รักษา <laughs> เขาไม่ให้หมอไง ผมเป็นหมอไงผมเลยว่าโมโหเขาเลยยังไงเพราะว่าเขาอาจจะยิงผมตอนไหนก็ได้ ผมเป็นจัดการเขาแน่ เอาสายอยู่ไอ้นู้ เขาก็อยู่หารนะแต่ไม่เป็นไรผมก็สาไปเรื่อยฟาร์มมันก็เป็นฟาร์มได้นะเนี่ย คือเขาแบบ ผมก็จุ๊บเข้าไป เพิ่มเลือด ก็ดีนะแบบเนี้ย แต่ผมเคยตายนะผมว่า ผมไม่ได้กินอาหารที่หมอจะรักษาผมแล้วผมจะรีบเดินไปซื้ออาหาร ผมก็นอนตุยตรงนั้นเลยฮะเพราะมีหมอนะหมอไม่มี ไม่มีใครรักษาผมเลย โอเคผมว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงบนนะ บนนี้นะ ผมจะหาจุดซุ่มยิงนะซุ่มยิงคนบ้านนั่นแหละ ผมต้องหาวิธียิงบ้านนั้นให้ได้นะเพราะบ้านนั้นก็ยิงผมนะผมไม่ยอมนะ แต่เหมือนไม่กำแพงอะมัน ยิงไม่โดนอะ คือผมไม่อยากขึ้นไปบ้านยามอะถ้าขึ้นไปนะก็จะเห็นชื่อผมอะ แล้วเขารู้ว่าเขาจะถล่มยิงผมก็ได้ ผมไม่อยากเป็นแบบ ใครทำอะไรกับผมอันนั้นอะ เอ้ยเดี๋ยวใครอะไอ้นี่ใช่ไหมใช่ปะ เนี่ยสนัดเนื้อกันนะลงมาใช่ไหม แกลงมาแกโดนยิงสนัดหนึ่งไม่เสียหายหรอก ไปไหน อีใครเมื่อกี้ใครพาลงมาเมื่อกี้ผมเห็น เขาลงมาพอดีผมก็ยิงทิ้งกันสิครับผม เขาวิ่งเขาคงไม่เห็นผมหรอกเนี่ย เขาเห็นว่าหมอเขาไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้หายหมดเลยเหรอโอ้โหตัดต้นไม้หมดเลย งำงำ ตัวนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมไม่ได้ทำตอนนี้เพราะว่าผู้นำไม่อยู่แล้วก็ภาษีก็ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเป็น ประชาชนเขาไม่ค่อยชอบอะไรภาษีมันสูงมากๆนะ50เลยนะครึ่งๆเลยอะแล้วดูกัน8 บาทค่าอาหารสูงเดี๋ยวค่าอาหารนะ เดี๋ยวคือค่าอาหารคนต้องจ่ายนะทุกคน คือคนจ่ายค่าอาหารแล้วค่าอาหารก็7 บาท โอ้ my god โอ้ my god แพงมากๆเลย ผมว่าผมซื้อข้าวไม่ได้หรอกผมคงตายมั้งนะคงนอนตุยอะ เอาว่าข้าวแพงมากเลย ผมซื้อนะวันเลยผมไม่ได้แบบ ขูดรีดขูดเนื้อมากเลยอะ คืออาหารราคาขูดแบบขูดรีดขูดเนื้อสุดๆผู้นำไปไหน โอ้ยจะยิงผู้นำทิ้งซะผมก็ได้เป็นผู้นำสักทีเนี่ย ผมอยากเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นผมผู้นำเลยผมจะปรับภาษีแค่25เท่านั้นนะได้ผมปรับไปเลย40นะ ค่าอาหารผมคิดเลยแค่บาทเดียวเองอะ ถ้าผมทำได้นะผมทำแบบนั้นเลยอะ โอเคก็ผมว่าผมจะไปดูด้านนอกไปนะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ด้านนอกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็แค่มีคนถือป้ายช่วยด้วย แล้วผมขอยิงสักนัดเลยนะ ช่วยด้วยใช่ไหมเดี๋ยวผมรักษายิงแล้วรักษานะยิงแล้วรักษาคืน ช่วยด้วยช่วยด้วยผมยิงแล้วรักษาคืนเลยนะ เนี่ยยิงแล้วรักษาคืนนะเนี่ยผมรักษาเขาก่อนนะผมว่าโดนแทงไม่ได้นะโดนแทงผมไม่หมอคนอื่นนะ หมอเพื่อนผมก็ช่วยได้ กดผิดนะเมื่อกี้ผมกดผิด ผมก็กดยิงใส่หมอคนนั้นน่ะเฮ้ยยามา ยามา ยามาเกือบแล้วครับเกือบแล้วครับเกือบแล้ว โอเคเกือบไม่หายแล้วเอาเพื่อนเอา เพื่อนรักษาอะไรที่รักษาเราหน่อย รักษานายนะรักษาเราได้ไหม โอ้โห3 คนมารุมกันเลยเพื่อรักษา ประมาณนี้ ผมว่าผมต้องซื้อข้าวอ่ะแต่ผมซื้อข้าวไม่ได้ข้าวแพงอ่ะ อะไรดีแล้วเนี่ย ผมว่านะ ผมก็เห็นคือผู้นำคือไม่มีเลยผู้นำคืออยู่ไปไหน เรียกว่าอะไรผู้นำแบบอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ คือผมจะอยากยิงผู้นำทิ้งมากๆเลยยิงไม่ได้เพราะผู้นำแบบอยู่ไหนก็ไม่รู้ คือผมจะเป็นผู้นำเร็วๆนะ อ้าวผู้นำอยู่ข้างบนนี่หว่าอ้าวเสร็จผมสิครับ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเกิดขึ้น ตายแน่แกตายแน่ เดี๋ยวตลกพุ่งเลยผมว่าน่าตลกคนนั้นน่าจะ ถือมีดไปแทงมั้งนะน่าจะตายคาตรงนั้นแหละ คือโคตรโหดนะ เอ้ยผมยิงวะเขาน่าจะยิงแล้วเขาตกลงมาจากบันไดวะตกมาตายแล้ว ถ้าตอนนี้ก็คือตายแล้วที่ผมทำกิจสำเร็จนะฆ่าได้คนหนึ่งแหละ โคตรโหดเลย รู้สึกว่าเขาค่อนข้างโหดนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะผู้นำให้ผมขึ้นมาบนหรอผู้นำมาโล ผู้นำ ผู้นำ ผมผู้นำไม่ขึ้นเว้ย โอ้ยผมไม่ไหวแล้วผมหิวข้าวแล้วผมซื้อข้าวจริงแล้วอะ ผู้นำเอ้ย ผู้นำ ผู้นำเป็นไรเนี่ย งั้นเอาแล้วก็ผมขอปิดคลิปนี้แค่นี้นะครับผมบ๊ายบายนะครับทุกคน